หรือนี่ครับจะเป็นสกิลใหม่ของตัวของอิซางิครับผมเพราะว่าตัวของอิซางินะครับได้รับแผ่นซีดีหรือว่าวิดีโอไอ้ดีวีดีนะครับผมจากทางเอโกจิมบาจินะครับผู้อุปถัมภ์ในฝันของตัวอิซางิเองอิซางิเป็นคนพูดครับผมซึ่งนี่ฮะก็จะมีแต่ละช่วงเวลาครับจะเปลี่ยนกระแสเกมหรือว่าต้องเป็นแบบนี้แน่นอนครับผมจะมีทั้งการจับบอลส่งบอลเลี้ยงบอลที่สามารถเปลี่ยนกระแสเกมได้ จะมีช็อตพวกนี้ครับอยู่ในวิดีโอค่อนข้างเยอะซึ่งนี่ครับอาจจะเป็น key หลักสำคัญที่ทำให้ตัวของอิซางินะครับผมพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งก็คือจังหวะกระแสการเปลี่ยนเกมนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการส่งลูกเพราะว่าตัวของอิซางิมีส่งลูกหลายๆช็อตครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอาจจะเป็น killer pass หรืออะไรทำนองนั้นครับผม ส่วนใหญ่อิซางิจะเป็นคนจบสกอร์หาจังหวะหา moment แต่ว่าตอนนี้การพัฒนาขึ้นไปในระดับโลกครับน่าจะมีอะไรที่มันเพิ่มมากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงลูกนะครับอาจจะมีเพิ่มเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับตัวของอิซางิรวมไปถึงการเปลี่ยนกระแสเกมด้วยตัวเขาเองนะครับโดยอาจจะเป็น killer pass อย่างที่ผมบอกไปนะอาจจะไม่ได้เห็นตัวอิซางิยิงอย่างเดียวแล้วก็เป็นได้นะครับผมโอ้โห อิซางิจะครบเครื่องเรื่องบันเทิงดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงหลังจากได้ชมวิดีโอระดับโลกรวมไปถึงได้ตั๋วครับผมไปดูนะการแข่งขันต้องดูซิว่าการที่ไปดูฟุตบอล ในระดับโลกนี้จะช่วยให้เขามี mindset มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนสามารถนำเทคนิคเข้ามาเพื่อให้ตัวเขานะครับพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อต่อกรกับหกสิบสี่ประเทศที่จะมาแข่งขันนะครับใน World อ่า ยู ยี่สิบ World Cup นั่นเองครับผมก็ต้องรอชมกันต่อไปนั่นเองจ้า ทั้งหมดนี้คือการจับบอลส่งบอลและการเลี้ยงบอลที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งสนาม